สำหรับพิษในร่างกายของยุนระเช่นเดียวกับการก่อตัวในวังยาโคลนของเธอเย่เชนไม่มีทางออกที่ดีมาระยะหนึ่งแล้ว สิ่งนี้ทำให้เย่เฉินตระหนักว่ายังมีช่องว่างขนาดใหญ่มากระหว่างตัวเองกับ WU เฟยันคราวนี้ฉางเซิงป๋อระเบิดตัวเองแม้ว่าเขาจะหนีไปโดยอาศัยแหวนที่หลินว่านเอ๋อมอบให้เขา แต่ถ้าอู่เฟยเยี่ยนส่งอาจารย์3คนที่กำลังจะบุกเข้าไปในวังยาโคลนไปยังจินหลิงฉันก็กลัวว่าเขาจะไม่มีโอกาสมีชีวิตอยู่แม้ว่าเขาจะมีแหวนของหลินว่านเอ๋อมันจะฆ่าหลินว่านเอ๋อในเวลานั้นเท่านั้นสำหรับ WU เฟยันเธอได้เปิดวังยาโคลนเมื่อกว่า100 ปีก่อนและตอนนี้การเพาะปลูกของเธอนั้นไม่เอื้ออำนวยอย่างน้อยก็มากกว่า100หรือ2หรือ300 ปีข้างหน้าตัวเองดังนั้นหาก WU เฟยันมาด้วยตนเองฉันกลัวว่าเธอจะไม่มีโอกาสรอดชีวิตเมื่อนึกถึงสิ่งนี้เย่เฉินกอดไม่ได้ที่จะชื่นชมยินดีถ้าเขาไม่ได้ช่วยแม่และลูกชายของหญิงชราเจียงในเม็กซิโกโดยไม่ได้ตั้งใจในตอนแรกเขาจะมีโอกาสได้ภาพเหมือนของเมงลาโอซูได้อย่างไร ถ้าเขาไม่มีรูปเหมือนของเมงลาโอซูอยู่ในมือต้องการร้องเพลง Empty City Shame นี้จะกลายเป็นความฝันของคนโง่ในกรณีนี้เขาจะไม่มีอำนาจที่จะหยุดผู้อาวุโสทั้งสามไม่ให้มาที่จินลิ่ง เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะแอบสาบานในใจถ้าเขาสามารถลับอูเฟยหอยานในครั้งนี้เขาต้องขอบคุณหญิงชราเจียงสำหรับโอกาสนี้และถ้าหญิงชราเจียงต้องการมันเขาจะให้ยาฟื้นฟูอีกเม็ดเพื่อเป็นการขอบคุณในอนาคตหลังจากตัดสินใจแล้วเย่เชนมองไปที่ยุนราและกล่าวขอโทษเล็กน้อยขอโทษมิสยุนแม้ว่าฉันจะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของคุณและฟื้นฟูการเพาะปลูกของคุณอย่างช้าๆแต่สักพักก็ไม่มีทางที่จะแตกพิษในร่างกายของคุณได้เช่นเดียวกับการก่อตัวในวังยาโคลนของคุณแต่คุณไม่ต้องกังวลมากเกินไปฉันจะพยายามหาทางอย่างแน่นอนยุนระรู้ว่าเย่เชนกำลังปลอบโยนตัวเองแต่เธอก็ไม่ผิดหวังในใจของเธอเพราะความคิดแรกของเธอหลังจากการระเบิดคือการอยู่ห่างจากพระเจ้าอังกฤษและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเธอและตอนนี้ร่างกายของเธอได้รับการฟื้นฟูอย่างมากเย่เชนสัญญาว่าจะช่วยให้เธอฟื้นตัวอย่างช้าๆการเพาะปลูกของเธอซึ่งเกินความคาดหมายแล้วเธอกล้าที่จะล้างพิษและก่อตัวได้อย่างไร ดังนั้นเธอจึงพูดกับเย่เฉินอย่างซาบซึ้ง นายเย่ไม่ต้องขอโทษซาอิเกียคุณสามารถช่วยซาอิเกียรักษาอาการบาดเจ็บของเขาได้เอเกียรู้สึกขอบคุณแล้วสำหรับการล้างพิษและการก่อตัวฉันไม่กล้าที่จะหวังในเอเกียฉันสามารถใช้เวลาที่เหลืออีก2 ปีได้ดีและฉันก็พอใจในเอเกียมากแล้ว เย่เฉินมองไปที่เธอและพูดอย่างจริงจังมันเป็นไปไม่ได้จริงๆหลังจากผ่านไป2 ปีฉันยังมีวิธีแม้ว่ามันอาจจะไม่สามารถทำลายการก่อตัวในร่างกายของคุณได้แต่อย่างน้อย 80% มั่นใจว่ามันสามารถแก้ปัญหาพิษในร่างกายของคุณได้เมื่อยุนราได้ยินสิ่งนี้ร่องรอยของความตื่นเต้นก็กระพริบในดวงตาของเธอในเวลานี้คำพูดของเย่เชนเปลี่ยนไปและพูดอย่างจริงจังแต่ยุนเซี่ยวเจียแม้ว่าวิธีนี้จะมีอัตราความสำเร็จ 80% แต่ก็อาจทำให้คุณเจ็บปวดมากถ้าคุณล้มเหลวความเจ็บปวดนี้เป็นหายนะที่ไร้สาระฉันสงสัยว่าคุณเต็มใจที่จะเสี่ยงหรือไม่ยุนรับพูดอย่างตื่นเต้นเมื่อ เย่โมกล่าวว่ามีโอกาส 80% แม้ว่าจะมีโอกาสเพียง 1% แม้ว่าคุณจะปล่อยให้คุณผ่านทะเลไฟภูเขาดาวคุณก็ยินดีที่จะลองในขั้นตอนต่อไป เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างจริงจังฉันอาจจะบอกคุณด้วยวิธีนี้ฉันมียาที่เรียกว่ายาปรับสภาพตราบใดที่สมองของมนุษย์ยังไม่ตายแม้ว่าร่างกายจะกลายเป็นโคลนการสร้างแดนสามารถช่วยปรับรูปร่างที่สมบูรณ์เราได้เห็นมิสยุนสารพิษในร่างกายของคุณโดยทั่วไปอยู่ในเส้นลมปราณและแดนเทียนรวมถึงอวัยวะภายในในเวลานั้นฉันสามารถตัดสถานที่ที่มีพิษทั้งหมดของคุณออกแล้วใส่ยาปรับสภาพเข้าไปในปากของคุณปล่อยให้มันช่วยให้ร่างกายของคุณสร้างใหม่และเมื่อมันทำฉันแน่ใจว่าสารพิษเหล่านี้ควรจะหายไป เมื่อ ยุนราได้ยินสิ่งนี้เธอถามด้วยความประหลาดใจและดีใจว่านายเย่คุณมียามหัศจรรย์แบบนี้จริงๆเหรอ เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมยว่าฉันสามารถพูดคุยกับคุณที่นี่ได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะฉันกินยาปรับรูปร่างดวงตาของยุนรักกว้างขึ้นและเธอกอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาด้วยความตื่นเต้นคุกเข่าลงบนพื้นด้วยป๊อปและพูดด้วยความเคารพนายเย่ หากคุณยินดีที่จะใช้ยามหัศจรรย์นี้เพื่อช่วยด้านล่างสาบานภายใต้ต่อไปในชีวิตนี้และชีวิตนี้มีเพียงคุณเท่านั้นที่จะเห็นม้า แม้ว่าคุณจะปล่อยให้คุณตายคุณจะไม่พูดอะไรในครั้งต่อไป เย่เฉินเหยียดมือออกเพื่อช่วยเธอขึ้นและพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเป้าหมายของฉันคือฆ่า WU เฟยันด้วยมือของฉันเองและล้างแค้นพ่อแม่ของฉันถ้าคุณเต็มใจที่จะติดตามฉันคุณจะเป็นศัตรูของ WU เฟยันคุณสามารถทำได้ไหมยุนรักกัดฟันและพูดว่านายเย่มั่นใจ WU เฟยันเป็นคนชั่วร้ายและชั่วร้ายไม่เพียงแต่ใช้สารพิษเพื่อควบคุมในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้าแต่ยังสร้างมันให้เป็นระเบิดเนื้อผู้ใหญ่ภายใต้มันและยังมีความบาดหมางกับเธอด้านล่าง เย่เฉินพยักหน้าเบาๆและพูดว่าดี ถ้าหลังจาก2 ปีฉันสามารถช่วยคุณล้างพิษในร่างกายของคุณแล้วในอนาคตถ้าฉันมีเกียรติที่จะเปิดวังยาโคลนฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยคุณกำจัดการก่อตัวในวังยาโคลนและหลังจากที่ WU เฟยันตายคุณจะเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนฉันเย่เฉินจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับนี่คือสัญญาของฉันกับคุณในวันนี้ ยุนระจับมือของเธอเป็นกำปั้นและพูดอย่างซาบซึ้งขอบคุณนายเย่ที่เป็นคนชอบธรรม ในเวลานี้ท้องฟ้าได้สว่างขึ้นข้างนอกแล้ว เย่เฉินพูดกับหยุนรูชว่า มิสยุนหลังจากนั้นฉันจะขอให้ผู้คนพาคุณไปที่น้ำพุร้อนชองเซลีเซใต้ภูเขา และให้ผู้คนจัดห้องให้คุณตั้งรกรากที่นั่นชั่วคราว ปัจจุบันมีขบวนการที่ทรงพลังมากในร่างกายของคุณ ดังนั้นฉันต้องการให้คุณพร้อมที่จะอพยพตลอดเวลา หากผังเมืองที่ว่างเปล่าของฉันล้มเหลว และผู้อาวุโสทั้งสามยังคงมาที่จินหลิง ฉันจะให้ผู้คนส่งคุณไปยังดินแดนที่ไม่มีมนุษย์ปลอดภัย เพื่อไม่ให้ผู้อาวุโสทั้งสามคอนมีวิธีจุดชนวนการก่อตัวของคุณ ยุนรับพยักหน้าและพูดด้วยความเคารพ ฟังการเตรียมการของเมอร์ เย่ในขั้นตอนต่อไป หลินว่านเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดกงจือครอบครัวทาสรู้สึกว่ากงจือต้องหาวิธีตรวจสอบเครื่องบินพลเรือนทั้งหมดที่บินออกจากอาร์เจนตินาไปยังหัวเซี่ยรวมถึงเครื่องบินโดยสารและเครื่องบินบรรทุกสินค้าอาร์เจนตินาอยู่ไกลจากจีนมากทั้งสองประเทศไม่มีเที่ยวบินตรงหากมีเที่ยวบินที่ใช้สำหรับเส้นทางไปยังจินหลิงให้มุ่งเน้นไปที่แผนที่เส้นทางของเที่ยวบินตรวจสอบที่อยู่ของกันแอร์และกันแบบเรียลไทม์เมื่อผังเมืองที่ว่างเปล่าของกงจี้เสร็จสิ้นและเครื่องบินจากอาร์เจนตินาตรงไปที่จินหลิงคุณต้องระวัง หากหลังจากผังเมืองที่ว่างเปล่าของกองจี้ถูกร้องเครื่องบินบางลำที่เดิมกำลังจะมาที่หัวเกียร์ก็หันหลังกลับเครื่องบินลำนี้อาจเป็นเครื่องบินที่ผู้อาวุโสทั้งสามกำลังขี่อยู่ เย่เฉินพยักหน้าเห็นด้วยและพูดว่าการตรวจสอบเครื่องบินเป็นความคิดที่ดีฉันใช้วิธีนี้เพื่อล็อก บริษัทขนส่งของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วพบกับมิสลินในยุโรปเหนือลินวาเนอร์ยิ้มเล็กน้อยครอบครัวทาสยังเดาวิธีนี้ที่กองจี้ควรใช้มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่สามารถเข้าใจการเคลื่อนไหวของทหารมาเซียวและทหารที่ตายแล้วได้ในเวลานี้ยุนรับพูดทันทีกองจี้ถ้าคุณสามารถล็อกเครื่องบินที่ผู้อาวุโสทั้งสามกำลังขี่และหาวิธียิงเครื่องบินลงมันจะง่ายไหมที่จะฆ่าผู้อาวุโสทั้งสาม เย่เชนและลินวาเนอร์พูดเกือบจะในเวลาเดียวกันอย่าทำ หลังจากเย่เฉินพูดจบเมื่อเห็นว่าหลินว่านเอ๋อมีปฏิกิริยาเช่นเดียวกับตัวเองเขาถามเธอว่านางสาวหลินคิดอย่างไรลินวาเนอร์พูดอย่างจริงจังไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรการยิงเครื่องบินโดยสารพลเรือนเป็นการกระทำของผู้ก่อการร้ายมันเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาอย่างยิ่งและจะถูกดูหมิ่นและโจมตีโดยคนทั้งโลกเย่เฉินยังกล่าวในข้อตกลงสามีที่เป็นผู้ชายทำอะไรสักอย่างและอย่าทำอะไรแบบนี้ไม่อยู่ในการพิจารณาของฉันอย่างแน่นอน ยุนระรู้สึกละอายใจทันทีและรีบพูดว่าฉันขอโทษนายเย่และนางสาวหลินแต่ฉันยอมรับมัน ฉันแค่คิดว่าถ้าผู้อาวุโสทั้งสามคนอยู่บนเครื่องบินลำเดียวกันการยิงเครื่องบินอาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการฆ่าพวกเขาทั้งสามคนในคราวเดียวแต่ฉันไม่ได้คิดถึงมันวิธีการนี้ไม่เหมาะสมมาก ฉันยังขอให้นายเย่และนางสาวหลินให้อภัย เย่เฉินพยักหน้าและพูด เป้าหมายของวันนี้เป็นเพียงการทำให้ WU เฟยันหวาดกลัวและบังคับให้เธอล่าถอยอย่าโลภ ตราบใดที่บรรลุเป้าหมายนี้สำเร็จเป็นเวลานานในอนาคต WU เฟยันจะไม่กล้าที่จะสันนิษฐานในจินลิ่งเพื่อให้เธอสามารถซื้อเวลามากขึ้นในการนอนลงและลิ้มรสความกล้าหาญและปรับปรุงความแข็งแกร่งของเธอบางทีเมื่อเธอเห็นผ่านผังเมืองที่ว่างเปล่านี้และส่งผู้อาวุโสทั้งสามอีกครั้งเรามีความแข็งแกร่งที่จะรักษาทั้งสามคนไว้ในจินลิ่งตลอดไป อัญประกาศคู่ Direct